เนื้อหาในวันนี้จะขุดข้ามทศวรรษกันนิดหน่อยแต่ก็ไม่ได้ว่ายาวอะไรขนาดนั้น ด้วยเหตุผลอะไรบางอย่างในสังคมมันกลับเป็นที่รู้จักและแน่นอนครับ กระแสมันอร่อยนะครับ ก่อนรับชมต่อพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่เดี๋ยวกลับมา
ยินดีต้อนรับนักศึกษาหน้าใหม่เข้าสู่คลาส ผู้ช่วยศาสตราจารย์ขอที่จอดรถผ่านทาง เฟซบุ๊ก แฟนเพจได้เลย
ณท้องทะเลแห่งหนึ่ง สวัสดี เราลอยแพมาสักพักหนึ่งแล้ว เราไม่ได้กินอะไรมาสองวันแล้ว น้ำก็ดื่มไม่ได้ มันเค็มมาก คิดถึงวันวานที่สถาบัน calldamanny จังเลย เราโดนไล่ออกมา เพราะว่าสถาบันนั้นล่มสลายและโดนโจมตี และนั่นอะไรลอยตุ๊บป่องมันน่ะ อ๋อนั่นมัน น้ำดื่มโคฟี่ อาหารแห้งยี่ห้อทารัวเลยโต กับร่มคันใหญ่พร้อมไปเยนี่วะ และตรงนั้นมันเครื่องบินสมาชิก้านี่วะ ทำไมถึงตกกันล่ะ และนั่นมันแผนที่กับเครื่องระบุตำแหน่งนี่วะ ไม่ได้การแล้ว เกิดอะไรขึ้นกันนะ อ๋อ จริงๆแล้วเราอยู่ที่สามเหลี่ยมเบอร์มิดา ในช่วงหนึ่งของอินเทอร์เน็ตที่มีกระแสการเล่นมีมเกิดระเบิดขึ้นมาจากกระแสของ Ironic Meme หรือ Advice Animal มันคือการเอารูปคนสัตว์สิ่งของมาเล่นตลก ครั้งตั้งแต่ยุคสมัยของเว็บบอร์ดไล่มาตั้งแต่ ไนน์ กาก Reddit แต่มีมในวันนี้จะเป็นมีมที่มาจากโฟจังและกลายเป็นที่รักจนมาถึงปัจจุบัน ภาพปริศนาของเจ้าหนูที่วิ่งหน้าตาตั้งพร้อมกับแก้มตุ้ยนุ้ยของนาง กลายเป็นที่พูดถึงและใช้งานในช่วงปี สองพันเก้า รูปของเจ้าหนูตุ้ยนุ้ยคนนี้อย่างที่กล่าวไปปรากฏในเว็บไซต์โฟจังแต่ให้เจาะจงกว่านี้ก็จะเป็นกระทู้ B Random Board ในวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมปี สองพันเก้า เจ้าหนูคนนี้ก็โลดแล่นทันที เมื่อมีอานนท์คนหนึ่งออกมาเผยแพร่รูปดังต่อไปนี้ อีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เจ้าหนูคนนี้เป็นที่รู้จักอันเนื่องมาจากช่วงเวลาดังกล่าวนั้น มีมีมที่ดึงเอาผู้คนจริงๆมาเป็นที่ล้อเลียน โดยเฉพาะมีมที่มาจากเด็กน้อยๆตัวอย่างดังๆก็เช่นเจ้าหนูหายนะ ความเป็นที่นิยมของเจ้าหนูนั้นถูกทำให้เป็นที่รู้จักโดยบรรดาภาพตัดต่อมากมายของเจ้าหนู ซึ่งในช่วงเวลาคาบเกี่ยวกันนั้น เหล่าผู้ที่มีความสามารถด้าน Photoshop ก็ตัดเจ้าหนูออกมาจากรูป และเกิดเป็น pattern ที่เป็นที่รู้จักจากหน้าตาแตกตื่น และวิ่งหนีฟองสบู่ที่กำลังจะเข้ามาใกล้ และด้วยความที่มันถูกตัดออกมาใช้งานได้ง่าย การดัดแปลงก็ง่ายเช่นเดียวกัน อย่างไรก็ตามตลอดช่วงเวลานั้นก็ยังไม่มีการตั้งชื่อให้กับหนูน้อยคนนี้ จนในที่สุดก็เรียก pattern ของเจ้าหนูว่า Chubby Bubble Girls อย่างไรก็ตามตัวมันก็ยังไม่ออกไปซึ่งโลกภายนอก ปัจจัยหลักๆเลยก็คือมันยังไม่เป็นที่นิยมในวงกว้างนั่นเอง จนกระทั่งมีเว็บไซต์มากมายติดตามที่มาของเจ้าหนู ความนิยมเกิดขึ้นเมื่อเว็บไซต์ BuzzFeed เปิดโอกาสให้ผู้ติดตามเว็บไซต์สร้างมีมนี้ที่จะเป็นเจ้าหนูจะกำลังจะวิ่งหนีอะไรก็ได้ครับตามสไตล์ของผู้ใช้ ในชื่อกิจกรรมที่ชื่อว่า What is Bubble Girls Running From จากตรงนี้บรรยากาศก็คล้ายๆกับรบกวนตัดต่อให้หน่อย แล้วก็เริ่มมีนิทรรศการของน้องหนูมากมาย จากนั้นเองเจ้าหนูก็เป็นที่รักจากทุกสังคม ในที่สุดเมื่อความนิยมเริ่มเพิ่มขึ้นจนกระจายไปทุกสังคม เจ้าหนูกลายเป็นที่รู้จักจน Meme Generator บรรจุเจ้าหนูลงไปในเว็บไซต์ในวันที่ สิบสอง กรกฎาคม ปี สองพันสิบเอ็ด ในเวลาต่อมาความพยายามที่จะตามหาหรือระบุตัวตนของเจ้าหนูก็เกิดขึ้น แต่กระนั้นก็ยังคงคว้าน้ำเหลว เบาะแสที่มีอยู่นั้นปรากฏใน Reddit สอง ปีต่อมา ในกระทู้ r slash memes โดยผู้ใช้ Yeep ผู้ใช้คนนี้โพสต์มันในวันที่ สิบหก ตุลาคม ปี สองพันสิบสาม พร้อมกับแนบรูปอัลบั้มของเจ้าหนูน้อย และหลังจากนั้นก็ไม่มีข้อมูลใดๆ เพื่อระบุตัวตนที่แน่ชัดของน้อง หรือข้อมูลของผู้ปกครองแม้แต่น้อยเลย อย่างไรก็ตามในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้จากเหตุการณ์ความไม่พอใจในตัวรัฐบาลจากภาคประชาชน และแสดงออกมาว่าคอยดูเถอะฉันจะย้ายประเทศให้ดู กระแสดังกล่าวนี้ก็เป็นที่พูดถึงจนมีการสร้างเพจประชดประชัน ซึ่งอาจจะจริงจังก็ได้ใครจะไปรู้ครับ แต่จริงๆส่วนมากก็น่าจะจริงจังนะ เพจนั้นชื่อว่าย้ายประเทศกันเถอะ ก็หยิบเจ้าหนูน้อยหนีฟองสบู่นี้เอามาใช้ในความหมายว่าวิ่งหนีอะไรบางอย่างได้อย่างน่ารักน่าชังเหมือนกัน จนเพจดังกล่าวนั้นกลายเป็นกระแสที่ทุกคนหวนให้คิดถึงความน่ารักของหนูน้อยจากยุคปี สองพันสิบ เป็นต้นมา กระนั้นน่าสนใจที่ชาวเน็ตไทยเริ่มใช้ความสนใจหรือเรื่องราวบนอินเทอร์เน็ตอย่างมีมาใช้ในการแสดงความรู้สึกที่มีต่อรัฐบาล หรือการเมืองอย่างกว้างขวาง และนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ชาวเน็ตไทยแสดงออกมาในทำนองนี้ ในอนาคตอันใกล้นี้อาจจะมีมุกหรือกิมมิคที่สะดีสะดิ้งกว่านี้ ตั้งตารอเอาไว้ดีกว่าละกันครับ ทั้งนี้ผมรองศาสตราจารย์ดร calldamanny ผู้เชี่ยวชาญด้านความติงตองบนโลกอินเทอร์เน็ต ขอขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมสวัสดีครับ ไอ้เหี้ยบอกให้กูอยู่บ้านแต่นโยบายบอกชื่อชวนไปเที่ยวไอ้เหี้ย